สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง <coughs> DemonKung วันนี้ผมจะมาสอนหาดาบไอเซนนะครับ ซึ่งเป็นอัปเดตใหม่ครับ อัปเดตอะไรวะ อัปเดต 7เป็นดาบไอเซนดาบ S เองผมเสียดายของที่ผมทำไปว่ะ <coughs> อาจจะมีผมเป็นไข้นะครับ นี่ครับ มาอย่างแรกสอนหากันเลยครับ อย่างแรกเราก็ไปเกาะอีเวนต์นะครับ โอ้ย แล้วเราก็ตีไอ้ monster ไอเซนให้มัน drop ไอ้นี่ครับ อะไรไม่รู้ HOGKOYU FRAGMENT 1% แล้วก็ตีให้ได้เบสนะครับพอได้สองสิ่งนี้มาแล้วเราก็มาเกาะนี้ครับ เกาะบอสไอแลนด์ แล้วก็มาตีเอลักนะครับ ไม่รู้เอลักก็อตไม่รู้อ่านถูกไหม ตีให้ได้สปิริตชั่วออฟ1 10%นะครับ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับตีไปเลย ถ้า drop จะได้ให้ดูหน้าตาไว้พอเราได้มาแล้วครับ เราก็ไปเกาะชิบุย่าครับ เกาะตึกของโกโจนั่นเอง นี่นะครับจะอยู่ข้างๆเกาะเอนี้เลย เกาะรูปปั้นนะครับ แล้วก็จะมีโอกาส drop Hollow Fragment 4%นะครับ ตีไปเลย มาเราก็ไปตามเลยนะครับ มาผมจะเริ่มมารีวิวนะครับ <coughs> ถ้าฝั่งนี้เป็นประมาณนี้ skill Z เป็นการตัดรัวๆครับ แล้วก็จะตามตัวเราไปเว้ย นี่ครับ อุ้ยอยู่นะอยู่นั่นเนี่ย ไป skill X ก็จะเป็นการฮะ skill X เป็นการปาดสายฟ้าหรือเปล่า อ๋อปาดสายฟ้านะครับ ไป skill C จะเป็นการคำรามนะครับ ตามตัวเราอีกเช่นเคย สุดท้ายเป็น skill สุดท้ายแล้ว skill V เป็นการเรียกอะไรไม่รู้ดำๆออกมาดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับรออัปเดต 7.5 นะครับ ผมจะมาสอนทำการ์ด Yahoo บายบาย